เออตื่นแล้ว
เออน้องคนนี้ไม่ใช่ทหารไม่ได้ถือปืนแต่แบกปูนไปโบกตึกค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
ครับ อ่า
ช่อมาลีช่อนี้ผลิงามด้วยรัก
เห็นไหมไม่แพ้ไม่แพ้น้อง
อะยังไงอืมปาดปาด
ไม่แพ้น้องเมื่อสักครู่เลยนะ
อ่า
เออทำมาหากิน
ดูลีลาการปาดซะก่อน
นี่ เฮ้ยเก่งนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อ๋อ นี่เขาดูมีความสุขเนาะ
มีความสุขมากเหมือนเล่นอะเนาะ เหมือนเล่นอยู่เออช่วยพ่อทำงานพี่ชายก็กำลังทำน้องก็ทำด้วย มีความพยายามมากปลื้มปริ่มมากอัดลงคลิปเลยค่ะคุณแม่บอกลูกชายคนเล็กก็ใช้ได้นะเนี่ย
อืม
ถ่ายทอดวิชาให้ลูกๆปลื้มมากคนดูไปล้านหกแล้วนะคะ
ครับผม
น้องเก่งจริงพ่อแม่สอนดีมากเลยนะคะให้น้องแบบได้เล่นในสิ่งที่เป็นงานอะ
เออ
<laughs> เขาบอกว่าเรียนให้สนุกเล่นให้มีความรู้ใช่ไหม
สู่อนาคตที่สดใส
ใช่นี่ก็เช็คเช่นกัน
คำสอนวันเด็กสักปีหนึ่งอะ <laughs> มาเนี่ยไอ้สามท่อนเนี่ย
เฮ้ยทำไมเราจำได้แค่ตอนนี้ก็ไม่รู้นะเออไม่รู้ของปีไหน
เออ
อ่ะทุกคนก็ดูแล้วน้องมีอนาคตโบกปูนแน่นอนเฮ้ยถามน้องก่อน น้องอาจจะอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อยากเป็นคุณหมอหรือเปล่า
อ่ะไม่แน่นะถนัดด้านนี้ก็เป็นเถ้าแก่รับเหมาก่อสร้างอ่ะเอามีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กใครเถียงเขาได้มั่งอ่ะ
<laughs> เออ เออ เออก็จริง
เขารู้หมดนะเขาเก็บสะสมองค์ความรู้ตั้งแต่อายุเท่านี้
เฮ้ยแล้วฝีไม้ลายมือดีเยี่ยมมากเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ
เออแล้วนี่คุณแม่ยังอัปเดตเพิ่มด้วยไม่ใช่แค่ฉาบปูนนะกลับบ้านช่วยล้างจานด้วยนะ
อ๋อ
เอ้ยน้องขยันมากเลย
ครับผม
เก่งจังเลยลูกเอ๋ย
ก็เด็กดีเนาะ
จริง
อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม